มีตำนาน เล่าต่อกันมา ถึงวังพญานาคอันเป็นที่อยู่ของจอมนาคาสองพี่น้อง ซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขง ระหว่างช่วงจังหวัดบึงกาฬฝั่งประเทศไทย กับเมืองเวียงจันทร์ฝั่งลาว เล่ากันว่าทุกค่ำคืนของวันออกพรรษาจะปรากฏดวงไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือพื้นน้ำโขงอันกว้างใหญ่เป็นจำนวนมาก ดวงไฟเหล่านี้แต่ก่อนชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟผี หรือบั้งไฟพญานาค มีขนาดโตเท่าไข่ไก่ สีออกแดงทับทิม ชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำเชื่อกันว่าเป็นการจุดไฟ เพื่อเป็นพุทธบูชาของพญานาค และเป็นการเฉลิมฉลองการครองบัลลังก์ของผู้เป็นใหญ่ในวังบาดาล นาคินชายหนุ่มผู้หลงไหลในปรากฏการณ์อันยากจะอธิบายนี้ เขามีความรู้สึกผูกพันลึกๆกับแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ ใต้ผืนน้ำนั้นเหมือนมีบางสิ่งซุกซ่อนอยู่ รอให้เขาเดินทางไปพิสูจน์ ครั้งหนึ่งเขาได้มีโอกาสไปเที่ยวที่บึงกาฬ และเผอิญไปเจอกับชายสูงอายุคนหนึ่ง บนรถโดยสาร ชื่อว่าลุงบุญหลาย ระหว่างนั่งคุยกัน พอรู้ว่านาคินอยากจะมาดูบั้งไฟผี แกจึงชวนมาพักที่บ้านริมน้ำของแก นาคินรู้สึกชอบใจในอัธยาศัยของลุง และคิดว่าถ้ามาชมปรากฏการณ์บั้งไฟผี เขาจะกลับมาพักที่นี่ ลุงบุญหลาย ได้ให้แหวนทองเหลืองหัวหน้าแก่นาคิน ทันทีที่มองมัน เขาเหมือนเห็นมีประกายแสงเปล่งออกมาจากวงแหวน ของบางสิ่ง มันก็เลือกคนไปอยู่ด้วย แหวนวงนี้มันอยากจะอยู่กับคุณ ผมยกให้คุณฟรีๆ นาคินดีใจเขาขอบคุณลุงบุญหลาย แล้วรับเอาแหวนนั้นมาทันทีที่ลองสวมมันดูความรู้สึกของนาคินก็เบาโหวง ตัวคล้ายจะลอยสูงขึ้นสูงขึ้น สายตาพร่าเรือนลง ก่อนจะเห็นชัดขึ้นใหม่ แต่มองไปเห็นเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่ง มันเป็นภูเขาสูงลิ่ว จนยอดเสียบอยู่บนก้อนเมฆ ตัวเขา ลอยสูงขึ้นจนถึงยอดภู และที่นั่นเอง เขาเห็นบุรุษชุดขาวคนหนึ่ง นั่งหลับตาในท่าทำสมาธิอยู่ บนโขดหินใหญ่ ชายคนนั้นลืมตาขึ้นมอง ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า นาคิน เจ้าเป็นสายเลือดแห่งข้า พญาศรีสัจจานาคราช เจ้าจงลงไปที่วังบาดาล เพื่อทวงคืนความเป็นพญานาคา ให้แก่ข้า พลันความรู้สึกของนาคินก็ตกวูบคล้ายตกจากที่สูงอย่างกระทันหัน เขาสะดุ้งเฮือก ก่อนจะรู้สึกตัวว่ายังคงยืนอยู่กับลุงบุญหลายตามเดิม เห็นแกยืนมองยิ้มยิ้มแกบอกกับเขาอีกว่า สวมแหวนมารอดูบั้งไฟผี แล้วคุณจะรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับแหวนวงนี้อีกมาก ตอนนั้นเขารู้สึกงุนงงกับคำพูดของแก แต่ด้วยตัวเองเหมือนกึ่งตื่นกึ่งฝัน จึงไม่ได้ซักถามแกต่ออีก นาคินก้มลงมองแหวนหัวนาค มันสวมได้อย่างเหมาะเจาะพอดีและคล้ายกับจะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับนิ้วของเขาเสียด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นนาคินก็กลับมากรุงเทพ เขามาปรึกษากับอนันต์เพื่อนสนิท เพื่อเดินทางมาดูบั้งไฟผีในวันออกพรรษาของปีถัดมา อนันต์เองก็มีความฝันเกี่ยวกับวังพญานาคมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เขาจึงสนิทกับนาคิน เพราะมีความรู้สึกผูกพันกับสายน้ำโขงเช่นเดียวกัน เมื่อใกล้ถึงวันออกพรรษา ทั้งคู่จึงเดินทางมายังบึงกาฬ เขาพักในหมู่บ้านของลุงบุญหลาย ลุงบอกว่าช่วงนี้ของแม่น้ำเป็นช่วงที่เชื่อกันว่าเป็นสะดือของแม่น้ำโขง นาคินกับอนันต์มาตั้งเต็นท์รอดูดวงไฟ อยู่ที่เนินดินริมแม่น้ำใกล้กับบ้านของลุงบุญหลาย ซึ่งเป็นช่วงที่ปลอดคน ขณะกำลังนั่งรอดูปรากฏการณ์กันอยู่ ลุงบุญหลายได้เดินมาหา คนทั้งสองจ้องมองแกอย่างนึกสงสัย เพราะคล้ายร่างของลุงบุญหลายจะเลือนรางมองเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจนนัก อ้าว ลุงก็มานั่งดูบั้งไฟผีกับพวกผมเหรอครับ นาคินถาม แกพยักหน้ารับ ลุงคิดว่าถึงเวลาแล้ว ไม่ต้องดูแค่ดวงไฟที่พุ่งขึ้นมาหรอก อยากลงไปดูที่วังบาดาลเลยไหมล่ะ ลุงจะพาไป <laughs> อะไรกันลุง วังบาดาลมีจริงๆเหรอครับ อนันต์ย้อนถาม กลัวเสียงหัวเราะ เขาไม่เชื่อชายชรา เพราะคำว่าวังบาดาลสำหรับเขาแล้ว มันคือตำนานที่เล่าต่อกันมา และเคยเห็นแค่ในความฝันของตัวเอง ลุงอย่ามาล้อเล่นเลยครับ พวกผมไม่ใช่เด็กๆแล้ว เพราะคิดว่าชายชราล้อเล่นกับตน อนันต์จึงพูดต่อว่าแก ลุงบุญหลายหัวเราะในลำคอ แกมองหน้าอนันต์ด้วยแววตาเวทนา แต่นาคินกลับมีสีหน้าที่ตื่นเต้น เขาไม่คิดแบบอนันต์ เพราะยังจำความรู้สึกตอนสวมแหวนหัวนาคใหม่ๆได้ จำภาพของชายชุดขาว ที่เขาจำชื่อได้ คือพญาศรีสัจจานาคราช มีทางลงไปได้จริงๆเหรอครับ จะลงไปยังไงอะ ดำลงไปเหรอลุง เขาย้อนถามลุงบุญหลาย ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ทำเอาอนันต์ถึงกับเลตามอง คิดว่านาคินคงจะเพี้ยนตามลุงคนนี้ไปอีกคน ลุงแกยิ้มให้นาคิน ชี้ให้ดูโพรงใต้ต้นไม้บนเนินดิน ซึ่งทีแรกเห็นเป็นแค่เนินดินธรรมดา ดูเหมือนต้นไม้ต้นนั้นมันจะโผล่ขึ้นมาเหนือเนินดินเอาดื้อๆมีสิ ถ้าแค่ลุงบอกปากเปล่า พวกคุณก็คงไม่เชื่อ ลงไปพิสูจน์เอาเองเถอะ นี่เป็นอุโมงค์เชื่อมไปวังบาดาล ไม่ต้องดำลงไปในน้ำหรอก เนินดินตรงนี้ แต่ก่อนเป็นสถูปเจดีย์บูชาพญานาคราช แต่ตอนนี้ พังทลายลงไปแล้ว จนเหลือแค่เนินดิน แกชี้ไปที่โพรงใต้ต้นไม้ เดินมุดตัวลงไปก่อน อนันต์ถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นลุงบุญหลายลงไปในโพรงได้จริงๆนาคินกับอนันต์มองหน้ากัน แล้วนาคินจึงมุดตามไปอีกคน อนันต์จึงตัดสินใจมุดตามไป พอพ้นโพรงต้นไม้เข้าไป ก็เห็นเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ เดินสองคนได้อย่างสบาย ทอดยาวลงไปในความมืด นาคินจ้องมองดูด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นเองแหวนหัวนาคที่เขาสวมอยู่ก็เกิดมีแสงสว่างขึ้นมานาคินยกมือที่สวมแหวน ชูไปข้างหน้า อุโมงค์ก็สว่างจ้าขึ้น มองเห็นทางเดินได้อย่างชัดเจน แต่พอเดินลึกเข้าไปอีกหน่อยความกว้างของทางเดินกลับหดแคบลง สองข้างทางกลายเป็นปล่องลึก ราวกับหุบเหว ก้าวพลาดเพียงนิดเดียว ก็อาจพลันหล่นลงไป เขากับอนันต์ เดินไปตามทางนั้นอย่างระมัดระวัง โดยที่ลุงบุญหลายหลังพาเข้ามาแล้ว ก็หายตัวไปอย่างเงียบเชียบ อนันต์เดินใจสั่นตามหลังนาคิน เพราะยิ่งเดินลึกเข้าไป ทางเดินยิ่งแคบลงทุกที พวกเขาเห็นหลังลุงบุญหลายเดินอยู่ไวๆ จึงเร่งฝีเท้าเพื่อให้ทันแก แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เพราะ มองไปเห็นโครงกระดูกที่นอนเรียงอยู่บนทางเดิน ลุกพรวดขึ้นมาขวางทาง นาคินกับอนันต์ตกใจ จะถอยหลังกลับไป ก็เจอโครงกระดูกออกมาดักทางไว้ คนทั้งสองจึงยืนหันหลังชนกันปักหลักมั่นกำหมัดแน่น รู้สึกตัวเองเกิดมีพลังขึ้นมารู้วิธีรับมือกับพวกมันอย่างน่าพิศวง พอพวกมันโถมเข้ามาทั้งคู่ก็ชกหมัดสวนเปรี้ยงไป เตะถีบพวกมันจนล้มฟาดลง โครงกระดูกแตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทันใดนั้นเองเสียงอนันต์ก็ร้องลั่น พยายามดึงบางอย่าง มันคือแมงมุมยักษ์ ที่มีดวงตาสีเขียวเจิดจ้า มันกระโดดเกาะคอเสื้ออนันต์ แล้วพยายามจะชักใหญ่ กับผนังข้างบนเพื่อลากตัวอนันต์ขึ้นไป นาคินกระชากแมงมุมออกเหวี่ยงลงบนพื้น เขากำหมัดข้างที่สวมแหวน ชกไปที่ร่างของมันเต็มแรง แมงมุมนรกลำตัวแตกดังโพละ ของเหลวข้นสีเขียวพุ่งกระฉูดออกมา พลันก็มีร่างศีรษะโลนเลี่ยน ผิวหนังมองดูยุ่นยุ่นเหมือนหนังจิ้งจก วิ่งเข้ามาอ้าปากพ่นของเหลวสีเขียวใส่คนทั้งสอง คนทั้งสองกระโดดหลบของเหลวตกลงพื้นเสียงดังซ่า ปรากฏว่าพอตกกระทบกับพื้นหินก็เกิดมีควันลอยคลุ้งขึ้นมาพื้นหินตรงนั้นเป็นรอยโหว่เหมือนกระดาษถูกน้ำกรด อนันต์ยกเท้าถีบร่างนั้น จนลอยกระเด็น เปิดทางให้คนทั้งสองวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ แต่แล้วเท้าก็ต้องติดเบรก เมื่อมีงูยักษ์ตัวหนึ่ง พุ่งเข้าฉก คนทั้งสองกระโจนหลบไปข้างๆร่างพันตกลงปล่องทางเดินลอยหมุนคว้างบรรยากาศด้านล่างเกิดอลวนพัดหมุนวนม้วนเอาร่างของคนทั้งสอง พลิกคว่ำพลิกหงายอยู่หลายตลบ ก่อนจะหล่นกระแทกพื้นดังพรัก ทั้งคู่นอนหมอบนิ่งอยู่ชั่วขณะ เมื่อรู้สึกว่า เนื้อตัวทุกส่วนยังปกติดีไม่มีส่วนไหนแตกหัก จึงพากันลุกขึ้นยืน ทันใดนั้นเอง ก็ต้องเบิกตากว้างจ้องมองผู้ชายท่าทางสง่างามเบื้องหน้า เขาอยู่ในชุดเสื้อผ้า ที่ดูสวยงามตระการตา ประดับสร้อยสังวาลแพรวๆสวมมงกุฎหัวนาคราช นั่งอยู่บนบัลลังก์สองข้างบัลลังก์ คือแถวชายหญิงในเครื่องแต่งกายหรูหรา นอกนั้นก็เป็นชายฉกรรจ์ ที่คงเป็นทหารองครักษ์ เพราะต่างมีร่างกายที่สูงใหญ่หน้าตาดุดันในมือถืออาวุธครบครัน ทั้งดาบหอกธนูเหมือนคอยยืนอารักขาความปลอดภัย ให้กับชายคนนั้นอยู่ เมื่อหันไปมองรอบตัวอย่างตื่นตะลึง ก็พบว่าเป็นท้องพระโรง ของวังอันใหญ่โตมโหฬาร ประดับประดาด้วยอัญมณีมีค่านับไม่ถ้วน เสียงชายบนบัลลังก์ตวาดถามขึ้นว่า เจ้ามนุษย์พวกเจ้า บังอาจล่วงล้ำเข้ามาถึงในเขตวังของข้าได้ยังไง นาคินกับอนันต์ตกใจ เสียงอันทรงพลังอำนาจนั้น พากันยืนตัวสั่นด้วยความหวั่นเกรง ต่อท่าทางอันเต็มไปด้วยราศี ของชายคนนี้ พวกผมเข้ามาทางอุโมงค์ครับ นาคินตัดสินใจตอบออกไป เขาหวาดกลัวจนไม่กล้าสบตากับคนถาม อุโมงค์นี้ ไม่เคยเปิดให้ใคร ผ่านเข้ามา ใครมันบังอาจเปิดให้เจ้ามนุษย์สองคนนี้เข้ามา เสียงตวาดดังก้อง จนทั้งห้องสั่นสะเทือน ทันใดนั้นเอง ลุงบุญหลายซึ่งคราวนี้แต่งกายหรูหรา ราวกับเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ก็ก้าวออกมาจากแถวคนข้างบัลลังก์ แกคุกเข่าลงเบื้องหน้า แล้วน้อมศีรษะลงกล่าวว่า ข้าเป็นคนพาพวกเขาสองคนลงมาเองพระเจ้าค่ะ คนผิวขาวหน่อยชื่อนาคิน คนผมหยิกผิวคล้ำชื่ออนันต์ เนื่องจากข้าเห็นว่าน่าจะถึงเวลาแล้ว ที่ท้าวศรีสัจจานาคราช ควรจะได้รับการอภัยโทษ จากเจ้าวังแห่งบาดาล ที่ท่าน ได้ขึ้นไปสมสู่กับมนุษย์ จนมีสายเลือดของนาคาขึ้นบนผืนพิภพ เผ่าพันธุ์เราที่นั่น ควรจะได้รับรู้ถึงบรรพบุรุษของตน จะได้สานต่อพระพุทธศาสนา บนพื้นพระสุธา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป หากท้าวศรีสัตยาผู้เป็นใหญ่ ย่อมอภัยโทษให้แก่พระอนุชา นาคาที่สำนึกผิด และได้บำเพ็ญเพียร อยู่บนยอดเขาหิมาลัยมากกว่าห้าร้อยปี ก็จะได้กลับคืนสู่วังบาดาลเสียที ท้าวศรีสัจจา จึงส่งนาคินลงมา เพื่อเป็นทูตขออภัยโทษกับพระองค์ ส่วนอนันต์ นั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือวิรุณนาคาผู้เป็นองครักษ์ของท้าวศรีสัจจา ที่ถูกท่านเนรเทศออกไป เขาเวียนว่ายอยู่ในภพภูมิของมนุษย์มาหลายชาติภพแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าเล่ห์จริงนะท่านปุโรหิตแสนสุรินทร์ ท่านสมคบคิดกับศรีสัจจา เพื่อให้ข้าใจอ่อน ต่อลูกหลานของน้องชายข้าเองหรือ ที่ท่านช่วยพาสองคนนี้ลงมา เพราะเจ้าอนันต์มันเป็นลูกชายของท่านนี่เอง น้ำเสียงของพญานาคราชอ่อนลง เมื่อรู้ว่านาคินกับอนันต์เป็นใคร ปุโรหิตราวรู้ถึงความพยายาม ที่กำลังจะประสบความสำเร็จของตน จึงน้อมตัวลงกล่าวอีก หาไม่ได้ ข้าเพียงทำไปเพื่อเผ่าพันธุ์นาคาของเราเท่านั้นเอง ข้ารู้ เอาเป็นว่า ข้าเข้าใจในความพยายามของท่าน เห็นแก่ท่านเป็นอาจารย์ของข้า ดังนั้น ข้าจะยอมฟังท่าน แต่ข้าจะเชื่อได้ยังไงว่า มันสองคนเป็นสายเลือดของเผ่าพันธุ์นาคราชเราจริง พิสูจน์ได้ไม่ยากหรอก หากกรีดเอาเลือดของนาคินมารวมกับเลือดของพระองค์ และเอาเลือดของอนันต์ มารวมกับของข้า ถ้าเลือดสีแดงของมนุษย์ผสมกับเลือดสีเขียวของเราแล้ว ไม่ตกตะกอน กลายเป็นสีเขียวเพียงสีเดียว ก็จะสิ้นข้อกังขาพระเจ้าข้า ดังนั้นจึงเกิดการพิสูจน์สายเลือดขึ้น ทหารของพญานาคราช กรีดเอาเลือดจากฝ่ามือมนุษย์ทั้งสอง มาทำตามขั้นตอนที่ปุโรหิตบอก ปรากฏว่า เป็นไปตามที่ปุโรหิต ลั่นวาจาไว้ทุกประการ เจ้าคือสายเลือดของน้องชายข้าจริง แต่เจ้าไม่ใช่นาคาจึงไม่สามารถอยู่ในวังบาดาลแห่งนี้สืบไป ต้องเวียนว่าย อยู่ในโลกมนุษย์ตามเชื้อสายฝ่ายมารดาของเจ้า พญานาคราช ลุกขึ้นเดินจากบัลลังก์มหานาคิน เอื้อมมือมาลูบศีรษะเขาแสดงความเอ็นดู นาคินรู้สึกอุ่นวาบขึ้นในใจ ราวได้กลับมาพบญาติผู้ใหญ่ ที่จากกันไปนาน ส่วนอนันต์ก็สวมกอดกับปุโรหิตแสนสุรินทร์ พญานาคา หันมากล่าวกับอนันต์ว่า เจ้าอนันต์ข้าอภัยให้แก่ศรีสัจจา และวิรุณนาคา ข้าจะถอนคำสาปให้แก่เจ้า นับแต่นี้ไป เจ้าสามารถ กลับมาในวังใต้บาดาลแห่งนี้ได้แต่ชีวิตภพมนุษย์ของเจ้า ก็จะต้องสูญสลายไป กลับมาเป็นนาคดังเดิมเจ้าจะว่ายังไง อนันต์ คุกเข่าลง เบื้องหน้าพญานาคราชทันที พลัน ร่างของเขาก็กลายเป็นชายหนุ่ม ในเครื่องแต่งกาย เช่นเดียวกับคนในท้องพระโรง เว้นแต่ใบหน้า และรูปร่างที่ยังคงเป็นอนันต์ตามเดิม เป็นพระกรุณาต่อข้าน้อย ตัวข้าเองเวียนว่ายอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อรอเวลานี้มานานกว่าห้าร้อยปี ข้าไม่เสียดายที่ต้องกลับมาเป็นนาคอีก ขอกลับมาอยู่ในที่ ของข้าตามเดิมพระเจ้าค่ะ และไม่กี่อึดใจ ร่างของชายชุดขาว ที่นาคินเกิดนิมิตเห็น ก็ปรากฏตัวขึ้นตามมา เขาแต่งกายงดงาม เช่นเดียวกับพญาศรีสัตยา ตรงเข้ามา ก้มลงกราบแทบเท้าของพญานาคราช ซึ่งก็ก้มลงประคองน้องชาย ให้ลุกขึ้นยืน เป็นไง เจ้านาคาผู้ชอบแหกกฎ ต่อไปนี้ เจ้าก็คงจะเข็ดหลาบ ไม่ทำในสิ่งที่ขัดต่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของนาคาอีก สายโลหิตของเจ้า ที่แพร่บนพื้นพิภพ นาคินจะเป็นคนรวบรวมพวกเขาเข้าด้วยกัน เพื่อช่วยกันสืบสานเจตนารมณ์ ของเผ่านาคาเราสืบไป ข้าสำนึกผิด และบำเพ็ญจำศีลภาวนา มาตลอดห้าร้อยปี ข้าจะไม่ทำให้ท่านพี่ผิดหวัง ในตัวของข้าอีก ท้าวศรีสัจจา รับคำกับพี่ชาย ด้วยสีหน้าที่ผ่องใส เช่นนั้นก็ดีแล้ว ข้าจะคืนสมบัติของเจ้าให้แก่เจ้า จงแบ่งปันให้แก่นาคิน เพื่อให้เขานำไปใช้ประโยชน์แก่ตัวของเขาเอง และเผ่าพันธุ์ของเรา ที่อยู่บนพื้นพิภพ นาคิน เจ้าจงนำส่วนหนึ่ง ไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ดังที่เผ่าพันธุ์ของเราปฏิบัติสืบต่อกันมา นาคราชผู้พี่ เอ่ยกับน้องชาย ประโยคท้ายหันมากำชับกับนาคิน ให้ทำตาม พญาศรีสัจจาพระจากพี่ชาย เดินเข้ามาสวมกอดนาคิน กล่าวกับเชื้อสายของตน ด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่ช่วยนำข้า ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเจ้า กลับมายังวังบาดาลได้อีก แม้หากเจ้าไม่กล้าหาญ ยอมเสียสละลงมา เกรงว่า พี่ชายของข้า อาจจะยังไม่ยอมใจอ่อนพอ จะยอมยกโทษให้แก่ข้า จงรับเอาสร้อยมรกตเม็ดงามที่สุด เท่าที่โลกมนุษย์เคยมีไป อัญมณีทั้งหลาย บนสายสร้อยนี้ ข้าอนุญาตให้เจ้านำไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์ได้ ท้าวศรีสัจจาถอดสร้อยที่สวมอยู่ ยื่นส่งให้แก่นาคิน เขารับสร้อยมรกตเม็ดใหญ่ ล้อมรอบด้วยเพชรพลอย ส่องประกายระยิบระยับมา ด้วยความปลื้มปิติ สัญญาว่าจะนำทรัพย์อันเกิดจากอัญมณีเหล่านี้ ไปทำตามที่พญานาคราชทั้งสองต้องการ เมื่อถึงเวลาอันสมควร ทั้งหมด จึงล่ำลากัน ปุโรหิตแสนสุรินทร์ บอกกับนาคินว่า เขาจะไม่สามารถกลับมาที่วังบาดาลแห่งนี้ได้อีกนาคินรู้สึกใจหาย มองดูอนันต์เพื่อนซี้ของตน ที่กลายเป็นองคลักษ์ ของพญาศรีสัจจาไปด้วยสายตาแสดงความอาลัย อนันต์เดินเข้ามาจับมือกับนาคิน อย่าเสียใจไปเลยเพื่อนรักฉันเองอยู่บนโลกมนุษย์ ไม่ได้มีห่วงอะไร เพราะอยู่ตัวคนเดียว ส่วนแกเองก็ดูแลตัวเองให้ดี หากแกคิดถึงฉัน และวังบาดาลแห่งเนี้ย ในทุกวันออกพรรษา แกก็จงมาที่เนินดินแห่งนั้น แล้วฉันจะขึ้นไปหา นาคินอดน้ำตาซึมไม่ได้ เขาโบกมือลาอนันต์ แล้วปุโรหิต ซึ่งกลายร่างมาเป็นลุงบุญหลาย ก็นำนาคินผ่านอุโมงค์ขึ้นไป สู่พื้นดินอย่างสะดวก ง่ายดาย ต่างจากขามา ตอนเข้ามาทำไมต้องให้พวกผมผ่านด่านตั้งหลายด่านนะไม่เห็นทางโล่งสะดวกเหมือนตอนนี้เลยล่ะครับ นาคินเอ่ยถามปุโรหิตที่กลายร่างเป็นชายชรา โอ้ย สายโลหิตของพญานาคราช มันก็ต้องพิสูจน์ฝีมือกันหน่อยสิวะ จะให้เขามาง่ายๆได้ยังไง แล้วพวกเจ้าก็ทำได้ดีมาก อุโมงค์ติดต่อกับวังบาดาล ไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนอยากจะเข้ามารุกรานเรา ดังนั้นเราจึงต้องมีเหล่าบริวารคอยสกัดกั้นเส้นทางเอาไว้ แต่พวกเจ้าเป็นทายาทของพญานาค จึงสามารถฝ่าด่านเข้าไปถึงวังบาดาลได้ โดยมีข้าช่วยเหลือ เล็กน้อย ตอนพวกเจ้าพลัดตกลงปล่อง ลุงบุญหลายพูดกลั้วหัวเราะ แกพานาคินขึ้นมาส่งถึงปากโพรง เมื่อเขาออกมาแล้ว ตัวแกที่อยู่ข้างในก็ยกมือขึ้นโบกลา พลันโพรงต้นไม้นั้นก็ลบเลือนหายไป กลายเป็นเนินดินตามเดิม นาคินลูบคลำแหวนหัวนาคที่ยังคงสวมติดนิ้วมาอยู่ ส่วนสร้อยสังวาลอันประมาณค่าไม่ได้ ก็อยู่ในกระเป๋ากางเกง เขาทรุดตัวลง นั่งข้างเต็นท์ของตัวเอง จัดการจุดกองไฟที่อนันต์หาฟืนมากองไว้ นั่งคิดถึงเพื่อนซีอย่างสุดอาลัย บั้งไฟผีของปีนั้น เกิดมีดวงไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างมากมาย มากกว่าทุกปีที่เคยมีมา นาคินนั่งมองด้วยหัวใจพองโต เขาคิดว่าเพราะท้าวศรีสัจจาและวิรุณนาคาได้กลับคืนสู่วังบาดาลแล้ว จึงมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อยู่ที่ใต้บาดาล จนรุ่งเช้า นาคินจึงกลับไปที่บ้านของลุงบุญหลาย แต่ไม่มีบ้านหลังนั้นอยู่อีกแล้ว มันได้อันตรธานไปอย่างไร้วี่แวว เขาจึงเดินทางกลับกรุงเทพ ตั้งแต่นั้นมา นาคินก็ได้นำทรัพย์สินที่ได้มาจากพญานาคไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งทางตรงและทางอ้อม เขารวบรวมบรรดาญาติพี่น้อง ร่วมสายเลือด สร้างวัดวาอารามต่างๆ โดยเขียนรูปภาพบรรยายเรื่องราวของนาคราชสองพี่น้อง ไว้เป็นสัญลักษณ์ที่ผนังของวัด และบัญญัติให้ลูกหลานทุกคนปฏิบัติสืบต่อจากตน เช่นนี้ตลอดไป